สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการพูดภาษาอีสานนะคะ อยู่ในส่วนอีสานพาชิมค่ะ หลังจากที่เฮาห่างหายคลิปแสบคลิปนัวคลิปกินไปโดนแล้วนะคะ แบบบ่แม่นแล้วล่ะจ้ะฟังเสียงยันลูกตื่น เอาลูกนอน แล้วกระเทยก็มาเฮ็ดเนี่ยกินตอนมื้อนี้พี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสิพาซิมเมนูแซ่บเมนู ซีซาดเมนูแบบจี๊ดจ๊าดแบบเวอร์วื้นแบบเกินเหตุมาในเมนู อหย่างวะ เมนูคะน้ากุ้งกรอบเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่า สิเปะสิแซ่บสินัวสิซีซาดจี๊ดจ๊าดแบบไหนเรามาลองดูกันเลยนะคะ แล้วพี่น้องขาเบิ่งพี่นะ บัดนี้ก็ควัดลงมา ควัดบัดนี้มาเบิ่งไกลๆตอนควัดพอ
ควัด
นี่
จวด
บึ้มลงมานี่เบิ่ง
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเบิ่งเอาเลย บักพริกนี่ บักพริกนี่โพดโพแห้ง ป๊าดปุ่นนะ กุ้งแบบจุนพูนจินพีน แบบเวอร์ๆแล้วมาทันแล้วได้จะพาไปเด้ นี่ นี่อันนี้บึ้มลงนี่นี่ เพิ่มความหอมความปัวความปังด้วยอันนี้แล้วกันใบสาระนอ ประดับประดา ให้ดูดี
ใส่รสหลายๆเลย
เอออันนี้ก็ประดับแล้วนะพ่อ มันดูดีตัวล่ะนี่ นี่ประดับงามนี่บ่ล่ะก็เป็นตาแซ่บนี่พ่อนี่เรียกบ่น้องเป็นตากินตัวนี้
พอหิว
ว้ายจบข่าว
พี่อะ หมาเต็มเลย หมาเต็มเลยหมาเต็มตากเลยลูกขึ้นไปนั่งจะทุ่งพุ่นก่อนเด้อค่ะคุณหนู ขึ้นไปให้แม่เน้นก่อนอย่า
ขออนุญาตขยับอันนี้นะคะ
ฝ่ามาวุ่นวายกับแนวกินของแม่บัดนี้แม่ขอขยับโต๊ะเข้ามา เออ หันตัว มาบัดนี้มาเน้นบัดนี้พอมาเน้นน้ำกันเอาละค่ะพี่น้องค่ะ เอาบะคะเดี๋ยวลองพูดอย่างนี้สิ
อ่ะ
เอาบะคะ
บอกค่ะ
<laughs> เน้นต้นละเน้นบัดนี้
โอ้ย
เน้น มื้อนี้ให้ตากล้องกินน้ำเนาะค่ะเนาะ
หิวหลายค่ะ
เพราะว่าหิวหลายเลือดตนนั่งอะไรนั่งทายก็โอ้แต่ละตนซาด ให้ซิมน้ำ ไอ้ ปัวปะ
โอ้ยน้ำลายไหล ไม่เมาอีกว่าเป็นเรื่อง
เอ้ยไม่มาอยู่ ผัวเป็นสอนความดีดีเนาะ นี่ต้องใส่ตะไคร้พร้อมนี่แบบยั่วๆนี่เราจะให้รับชมไกลๆเด้อบ่ต้องห่วงเด้อ มุมกล้องสิล่ะ ตามที่ทุกคนเรียกร้องนะฮะ นี่ แล้วก็เอาใบสาระนี่ เอาสาระใส่น้ำเบิ่งเด้อมัน นี่ลูกตื่นเด้อ นี่ นี่พี่น้อง พี่น่ะลักษณะ ตะขอกตะไคร้ใส่เน้นแบบอ้าย ตามด้วย
โอ้ยสะอึก
ต้นคะน้าแบบ กรอบๆยั่วๆ ฟัง แซ่บปะคะ
อร่อย
แซ่บมากวะ โอ้ย หน่อย ยั่วฮะ ยั่วยวน ปาดสู แซ่บมาก
แซ่บจริงๆ
ปัวปัง ปัวปังอลังนี่แฮะ ตะไคร้นี่คือแบบดีงาม นี่ ให้รับชมให้รับชมถ้วยคิตตี้เนี่ยก็ยังอยู่ด้วยพี่น้องค่ะ
อยู่ครบนะครับ อยากให้ทุกคนไปลองทานอร่อยจริงๆ
เอาจุ่ม
จะแบบ เปรี้ยวๆเค็มๆหวานกลาง เน้นเปรี้ยวให้น้ำลายมันแตก
ขนมสอกขนมเส้นก็เน้น จุ่ม โอ้ย เป๊ะแห้ง เป๊ะปัง นี่ พอได้เบิ่งแล้วน้ำลายแตกไปหาให้กินพี่น้อง ตำเอาแบบพริกแบบกระเทียมทั้งไหนก็ตำไปโลดแบบยั่วๆเฮ็ดกิน
อร่อยหลาย
ป๊าด เอ้ยก็มันแซ่บ พี่น่ะ นี่
คอมเมนต์มากันได้นะคะว่าอยากให้เรากินอะไรต่อไป
อืม
แล้วก็ต้องนี่
ก็ อ้วนป่ะเนี่ย
โค้กซีโร่
สดน้ำไปพร้อมแบบเชิดๆ พี่น้องเอ้ยข่อยแซ่บ ข่อยแซ่บหลาย แซ่บปะ
ชอบมาก ชอบสุดๆ
หยอดมันเนี่ยจุ่มลง ปวปะ อ๋ออย่างไต
อย่าง
แม่คือจังแม่มันไตตาเนี่ยละพ่อ
ผม
มีหอดข้อหมูเอามาตะลาน
แก้เผ็ด
มาตะลานอัพเลย ปัดเริ่มเผ็ด เริ่มซีดซาดแล้ว โอ้ย พี่น้องผู้ใดรับชมอยู่ทางไหนได้นี่ สมัยตะกี้ก็มีอัน คนรับชมต่างประเทศหลายๆชาหล่อจะฟังแล้วกันแม่กินของแม่เด้ ดึกยืมไปไหนไม่มั่งมันจะใส่ การขนาดนี่แทรกเย็นๆโอ้ยพี่น้องปัวไหล โอ้ย เวอร์ โพดโผมาก เอ้ย น้องจินเน้นลง น้ำนี่เนียนลง ปัดไงบอกพริก <coughs> เป็นไงบอกพริกอันขึ้นหูดัง
แม่ไม่กินใบเหรอ
ไม่ชอบกินก้าม น้อย น้อยแซ่บ
ขอยกอย่างนี้ได้ไหมอยากให้ทุกคนจินตนาการถึง รสชาติเปรี้ยวๆ เค็มๆหวานๆ
อ๋อบางอีกุ้ง แบบเวอร์ นี่นะ อ๋อจุ่มน้ำให้เบิ้งนี่ แบบปัวปะบัวบะ กัง
อร่อยนะนี่ อะไรหม้อข้าวไม่
มาเนี่ยอุ่นหัว
โอเค
ตัวเริ่มเผ็ด โอ้ยสู นี่ ม้วนเข่าแน่นๆ ขนมเส้นนะ ตัวเขาต้องไปนี่
มันแครอทมันนอ อยากกินละสิไม่ได้กินหรอก
อีหลากินไม่ได้อ่ะมันเผ็ด ก็จะตัวลูกนะมาให้ลูกกินมันเผ็ดลูกอ่ะ
มักเผ็ดเอามาแม่
มักเผ็ดอ่ะแม่ ศูนย์เริ่มเผ็ดแล้วล่ะคอยก็ได้ ผู้ขากับเผ็ดอยู่เด้อ
โอ้ย พริกนี่ก็น่าจะเป็น ร้อยได้มั้งเนี่ย โอ้ย เผ็ด
เอาลองสิ ลองไอ้กุ้งนี่ ผาดไปเทิงอัน ต้นคะน้า อ๋อจักหน่อย
จะเคี้ยวยังไง
เอาถ้าเบิ้งจะเป็นอย่างมันจะเป็นอย่างจะบ่ได้ ถ้าเบิ้งโลด เอาน้ำราดพี่น้อง บัดนี้ ตะไคร้นี่เคี่ยวออกสักหน่อย เหนียว เผ็ดเริ่มฮูฮาแล้วเริ่มฮูฮา
โอ้ยร้อน ถ้าหยุดกินมันเผ็ดมากทันที
แซ่บ โอ้ย อ้ายมีแห้ง โอ้ย มา เผ็ด เผ็ดก็เป็นเมี่ยงด้วยป่ะนี่ ต้องให้เป็นเมี่ยง นี่ ขนาดห่อ ลักษณะเป็นเมี่ยง
โอ้ย
นี่
เผ็ดจนขนลุก
ว้าว นี่อย่างลูก โอ้ยเผ็ด ขอกินน้ำหน่อยเด้อ ไหว เผ็ดเหรอ โอ้ยแซ่บ เอาพี่น้อง หอมปากหอมคอและล่ะ เมื่อไหร่เขาสิแสบใส่ ก่อนสิจากนั้นก็ต้องสอย สอยสอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้บ่าวซ้ำหน่อยบ่เคยกินบักพริก บัดพ่อเห็นผู้สาว <coughs> บัดพ่อเห็นผู้สาวหน้าตาแบบซิกงิกซิกงิก อุ้ยจะเสียบักพริกยัดหืมมึงเด้ออันนี้ก็ซอยเบิ่งแล้วก็ถือใจ อุ้ยเผ็ดอ่ะว้าย